เร่งตรวจสอบความถูกต้องของทะเบียนเกษตรกร รับเงินเยียวยาโควิด -19 ครัวเรือนละ 15,000 จากรัฐบาล เพื่อให้เกิดความโปร่งใสและไม่ซ้ำซ้อน สวัสดีครับ คุณผู้ชมคุณผู้ฟัง วันนี้ผมก็มีข่าวสารความคืบหน้าจากกรมส่งเสริมการเกษตรมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังกันครับ นายเข้มแข็งยุติธรรมดำรงกรมส่งเสริมการเกษตรได้กล่าวว่าขณะนี้กำลังตรวจสอบความถูกต้องของทะเบียนเกษตรกรตามที่ปลัดกระทรวงเกษตรกรสั่งการเพื่อจะประสานกระทรวงการคลังกรณีมีการมอบเงินเยียวยาให้กับเกษตรกรซึ่งขณะนี้มีผู้มาขึ้นทะเบียนเกษตรกรประมาณ 7,500,000 ครัวเรือนโดยสถานภาพในทะเบียนเกษตรกรจะมีอายุอยู่ 3 ปีครับ ดังนั้นหากเกษตรกรที่ไม่ได้ปรับปรุงทะเบียนการเพาะปลูกปีที่แล้วจะย้อนหลังถึงวันที่ 23 มิถุนายน 2560 ครับขณะนี้ทางกรมได้จัดส่งเจ้าที่กรมส่งเสริมการเกษตรตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลเกษตรกรให้ตรงกับข้อมูลบุคคลของกรมการปกครองตรวจสอบข้อมูลเอกสารสิทธิที่ดินให้ตรงกับกรมที่ดินกระทรวงมหาดไทยและให้ตรงกับสำนักงานปฏิรูปที่ดินเพื่อการเกษตรกรรมหรือสปก.ด้วยนอกจากนี้จะติดประกาศข้อมูลในชุมชนเพื่อตรวจสอบทางสังคม หากพบว่ามีการแจ้งข้อมูลเท็จประชาชนในเขตพื้นที่สามารถแจ้งคัดค้านได้ครับ มีคณะทำงานระดับหมู่บ้านตรวจสอบพื้นที่วัดพิกัดที่ตั้งแปลงวัดพื้นที่ วาดผังแปลงเกษตรกรรมดิจิทัลเพื่อป้องกันการขึ้นทะเบียนซ้ำซ้อนซึ่งดำเนินการแล้ว 10 ล้านแปลงครับ ทั้งนี้ยังให้ข้อมูลเกี่ยวกับทะเบียนเกษตรกรหรือทบก.ว่าคือข้อมูลของครัวเรือนผู้ประกอบการเกษตร ซึ่งเป็นข้อมูลที่แสดงถึงสถานภาพและการประกอบอาชีพการเกษตรของครัวเรือนนั้นซึ่งเกษตรกรต้องมายื่นแบบทบก.01 ที่สำนักงานเกษตรอำเภอจึงจะสามารถเข้าร่วมโครงการช่วยเหลือและได้รับสิทธิ์ต่างๆตามมาตรการของรัฐบาลได้ครับ และทุกรอบการผลิตจะต้องปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรครัวเรือนเกษตรกร1ครัวเรือนขอขึ้นทะเบียนได้1คนโดยยื่นแบบทบก.01 หลังจากปลูกพืชแล้ว15วันหรือหากมีการเปลี่ยนแปลงข้อมูลครัวเรือนผู้ประกอบการเกษตรเช่นเปลี่ยนหรือแก้ไขกิจกรรมการเกษตร หรือเปลี่ยนแปลงแก้ไขสมาชิกในครัวเรือนซึ่งต้องมาปรับปรุงทะเบียนโดยเจ้าหน้าที่จะบันทึกข้อมูลตรวจสอบข้อมูลติดประกาศในชุมชน3วันเมื่อยืนยันข้อมูลในระบบแล้วการขึ้นทะเบียนเกษตรกรจึงเสร็จสิ้นสมบูรณ์ครับทั้งนี้ช่วงนี้อำนวยความสะดวกช่วงการระบาดของโควิด -19 จึงให้กรอกข้อมูลจากที่บ้านได้และให้ยื่นที่ผู้นำชุมชนหรืออาสาสมัครเกษตรหมู่บ้านหรืออกม.เพื่อส่งสำนักงานเกษตรดำเนินการต่อไปครับซึ่งสามารถดาวน์โหลดแบบทบก.01 การขึ้นทะเบียนเกษตรกรได้ที่เว็บของกรมส่งเสริมการเกษตรซึ่งผมจะให้ลิงก์สำหรับการดาวน์โหลดแบบฟอร์มขึ้นทะเบียนทบก.01 ใต้คลิปนี้ให้ครับส่วนแอปพลิเคชัน Farmbook อธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตรได้อธิบายว่าแอปพลิเคชัน Farmbook ไม่สามารถขึ้นทะเบียนเกษตรกรรายใหม่และแปลงใหม่ได้ครับ ทั้งนี้การขึ้นทะเบียนเกษตรกรนั้นจะขึ้นทะเบียนเฉพาะบุคคลในครัวเรือนคนใดคนหนึ่งหรือหลายคนที่ประกอบการเกษตร แต่ฐานข้อมูลทะเบียนเกษตรกรกำหนดให้ 1 ทะเบียนบ้านเท่ากับ 1 ครัวเรือนครับ ซึ่งประกอบอาชีพทำนาหรือทำไร่อย่างใดอย่างหนึ่ง หรือรวมกันบนเนื้อที่ 1 ไร่ขึ้นไป ปลูกผักหรือปลูกไม้ดอกไม้ประดับ หรือเพาะเห็ดหรือปลูกพืชอาหารสัตว์อย่างใดอย่างหนึ่ง หรือรวมกันบนเนื้อที่ 1 งานขึ้นไป ปลูกไม้ผลไม้ยืนต้น หรือปลูกสวนป่า หรือปลูกป่าเศรษฐกิจแบบสวนเฉพาะอย่างใดอย่างหนึ่งหรือรวมกันบนเนื้อที่ 15 ไร่ และมี 15 ต้นขึ้นไป ปลูกไม้ผลหรือไม้ยืนต้น แบบสวนผสมอย่างใดอย่างหนึ่ง หรือรวมกันบนเนื้อที่ 1 ไร่ และมีตั้งแต่ 15 ต้นขึ้นไป สำหรับด้านการปศุสัตว์หรือการเลี้ยงสัตว์ เกษตรกรขึ้นทะเบียนได้เมื่อเลี้ยงแม่โคนม 1 ตัวขึ้นไป เลี้ยงโคหรือกระบืออย่างใดอย่างหนึ่งหรือรวมกัน 2 ตัวขึ้นไป เลี้ยงสุกร แพะหรือแกะอย่างใดอย่างหนึ่งหรือรวมกัน เลี้ยงสัตว์ปีก 50 ตัวขึ้นไป เลี้ยงสัตว์น้ำหรือเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำอย่างใดอย่างหนึ่งหรือรวมกัน การทำนาเกลือสมุทรบนเนื้อที่ตั้งแต่ 1 ไร่ขึ้นไป การปลูกหม่อนไหม การเลี้ยงไหมอย่างใดอย่างหนึ่งหรือรวมกัน การเพาะเลี้ยงแมลงเศรษฐกิจและการเกษตรอื่นๆ ได้แก่ การเลี้ยงผึ้งพันธุ์ผึ้งโพรง ชันโรง คลั่ง จิ้งหรีด ด้วงสาคู ไส้เดือนดินชีวพันธุ์ และอื่นๆ ที่มีลักษณะเดียวกัน ประกอบการเกษตรอย่างใดอย่างหนึ่ง หรือหลายอย่างรวมกัน และมีรายได้ตั้งแต่ 8,000 บาทต่อปีขึ้นไป ก็สามารถขึ้นทะเบียนเกษตรกรได้ครับ อธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตรได้กล่าวว่า ทะเบียนเกษตรกรมีข้อมูล 9 หมวด ได้แก่ ข้อมูลพื้นฐานครัวเรือน ข้อมูลสมาชิกครัวเรือน และการเป็นสมาชิกองค์กร การถือครองที่ดินเพื่อการเกษตร การประกอบกิจกรรมการเกษตร แหล่งน้ำ เครื่องจักรกลการเกษตร หนี้สิน รายได้ การเข้าร่วมโครงการภาครัฐ สถานภาพในทะเบียนเกษตรกรสิ้นสุดลงเมื่อเสียชีวิต เป็นคนไร้ความสามารถ หรือเสมือนไร้ความสามารถ หรือสิ้นสุดเมื่อแจ้งยกเลิกการประกอบการเกษตร หรือไม่ปรับปรุงสถานภาพเลยติดต่อกัน 3 ปี หรือแจ้งข้อมูลอันเป็นเท็จในการขึ้นทะเบียนเกษตรกร ซึ่งยังถือเป็นความผิดทางอาญาตามมาตรา 137 และมาตรา 267 แห่งประมวลกฎหมายอาญาด้วย ทั้งนี้การใช้ข้อมูลทะเบียนเกษตรกรเป็นไปตามเงื่อนไขของแต่ละโครงการ โดยสามารถตรวจสอบสถานะหัวหน้าและสมาชิกครัวเรือนเกษตรกรได้ที่เว็บไซต์ของกรมส่งเสริมการเกษตร ซึ่งผมจะให้ลิงก์เว็บไซต์สำหรับเข้าไปกรอกข้อมูลตรวจสอบโดยใช้เลขบัตรประจำตัวประชาชน ซึ่งผมจะให้ลิงก์เว็บไซต์สำหรับตรวจสอบไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ให้นะครับ หรือสามารถโทรสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 02 579 0795519 ครับ นี่ก็เป็นข่าวสารความคืบหน้าจากอธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตร ที่เร่งตรวจสอบความถูกต้องของทะเบียนเกษตรกร เพื่อเตรียมรับเงินเยียวยาจากโควิด 15,000 บาทต่อครัวเรือน ซึ่งขณะนี้กำลังรอมติของที่ประชุมคณะรัฐมนตรี ว่าจะมีหลักเกณฑ์ในการช่วยเหลือเกษตรกรอย่างไรบ้างครับ ซึ่งการเตรียมการข้อมูลสำหรับทะเบียนเกษตรกรเป็นสิ่งสำคัญ ที่สำหรับใครที่ยังไม่ได้ขึ้นทะเบียนเกษตรกร ก็สามารถขึ้นทะเบียนเกษตรกรได้ตามรายละเอียดที่ผมแจ้งไว้ในคลิปนะครับ หวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกๆท่านนะครับ ซึ่งหากมีข่าวสารความคืบหน้าเพิ่มเติม ผมจะรีบนำข้อมูลมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังโดยด่วนครับ ขอขอบคุณคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่าน ที่ติดตามรับชมรับฟัง ข่าวสารความคืบหน้าและสาระน่ารู้จากทางช่องของเราครับ ฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาด ข่าวสารความคืบหน้าและสาระน่ารู้ที่เป็นประโยชน์ ที่จะนำมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง ที่ช่องนี้ทุกๆวันนะครับ ขอขอบพระคุณทุกการติดตาม สวัสดีครับ